กราบเรียนเชิญคุณพ่อผันคุณพ่อผันเหลืองอ่อนครับได้จุดเทียน
ครับ กับ
จุดเทียนเลิก
คุณแม่มาลีนะครับคุณลุง
แม่ นะคุณพ่อผันกับคุณแม่มาลี เดี๋ยวคุณพ่อพา จุดเทียนจุดธูปบูชา ปักธูปหางเนี่ยธูปบูชา นะครับลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาคุณพ่อพราหมณ์อนุมัติ ไม่ต้องชุดที่ลุกมาไปปักก่อนนะชุดที่ยังไม่ลุกเดี๋ยวมีธูปเยอะมีธูปเยอะ นี่เนี่ยพิธียกเสาเอกยกเสาโทเนี่ย นะครับแล้วก็อะไรก็ได้แล้วก็บอก ก้าวเล่าทางที่เขาดูแลรักษาสถานที่แห่งนี้ ได้ทำบุญท่านต้องการพร้อมเสาใหญ่ท่านก็จัดเสาใหญ่ สามชั้น ท่านนายกพร้อมที่จะบอกบุญเสาเข็ม ในห้องเวลาไหนเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญท่านนายกด้วย
ดิน เจ้าที่เจ้าทางเจ้า ซึ่งสิงสถิตอยู่จะได้ทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน ตั้งใจที่จะ ได้ แก่เทพยดาทั้งหลาย เรียนเชิญทุกท่าน ตั้ง
ครับคุณลุงครับ คุณลุงได้นะครับหยิบมา3ไม้ได้ไม้ลองโบสถ์ไม่ต่ำศาลาเนี่ย ได้ไม้ขนุนนะครับคนนี้
มีสองอันนะใครจะเอาค้อนเผื่อวางไว้ก่อน มีใครไหม
ครอบครัวเดี๋ยวก่อนนะครับ นะครับอนุโมทนาพีวีนะครับพนกรเบียร์พนกรไข้ครัวนะครับผู้บริหารหมู่บ้านนาวีเฮาส์นะครับ นะครับนี่คือเสาเอกนะครับ นะครับ ดิษฐ์บรรจงนะครับ ครับท่านปลัดเทศบาลตำบลเกล็ดแก้วนะครับก็ ส่งเจ้าหน้าที่มาดูแลวัด นะครับ นี่3ชั้นจากผู้รับเหมาใจดีตอนนี้นะครับเหลือ18ล้านนะครับ18ล้านและใจดีอีก ทศพลนะครับไปวางนะครับ อิฐนะครับเงินทองเนี่ยนะครับเป็นทุกอย่างของเกล็ดแก้วนะครับ ได้เห็นท่านสทไปนะครับ เสาเอกของเรานะครับตะกี้ผมก็วางเบี้ยแก้หายากนะครับ ก็จะมีเบี้ยแก้ที่เสาเอกเสาโทต่อไปข้างล่างสู่พิธีสงฆ์นะครับ ด้านในพระพิธีทั้งเจ้าจะสวดพระมนต์กราบนิมนต์พระคุณเจ้านะครับ สู่
เสาเอก แล้วก็มีคณะสงฆ์ มีหลวงปู่อี
ผู้ใหญ่ผ้าสามสีผ้ามาครับ ผู้ช่วยมาด้วย
ที่เสาเอก นำโดยท่านพระครูปิยกิจวิบูลย์นะครับ
ตรงนั้นเอาผ้าสามสีมาครับ ใส่พานมา
ก็ใน
ใส่พานเลย
ช่วงทำพิธีนี้ก็ บริษัทเองที่ได้กล่าวเมื่อเช้านี้ก็ท่านมี นะครับที่ท่านเป็นพิธีกรเมื่อสักครู่นี้นะครับได้ เป็นประธานจุดทุกนมมือขึ้นครับ
จังยายังตัณหาโพโนภวิกานันทิ
หน้า
เดี๋ยว
ใจเย็นนะครับใจเย็น
ครับ
อาจารย์
เรื่อย ปล่อยสายสิญจน์มาเรื่อยๆนะคล้องตีไปเรื่อยๆ
ยกขึ้น
ประคองกัน
ช่วยกันพยุง ไปด้านซ้ายมือบิดต้นกล้วยทางซ้ายมือ ทางไหนช่างถูกไหม หน้าเสาหันทางไหน
ใจเย็นๆนะใจเย็น
ที่มันออกหมุนต้นกล้วยใหม่
ได้ช่วยกันหมุน
หมุนต้นกล้วยใหม่
ยกขึ้นแล้วก็หมุน
ยกใหม่หมุนต้นกล้วยหันเอาช่วยพยุง อยู่
เออ
หมุนถูกไหมใช่
หลายคนจะมั่ว ฟังนายกคนเดียว ทำไม่ดีทำไม่ดี
ถอยมาอาจจะถอยมาเดี๋ยวน้ำมันหยดอาจจะถอยมาชุดขาวหรือมันหยด
ด้านล่าง ล็อกให้อยู่
ดูสายสิญจน์นะอย่าให้มันตกครับอยู่สายสิญจน์อ่ะผู้ใหญ่ก็ได้ผู้ใหญ่มาขนมบัวมา ผู้ใหญ่โจ้มา
ผ่านเนี่ยผ่านเนี่ย เออ